ที่เรากราบไหว้เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์นั้น เพราะท่านสอนให้เราเคารพสิ่งในตัวของเราที่น่าเคารพน่านับถือ คือหนึ่งก็มีใจของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอำนาจที่สุดในโลกนี้ แต่อำนาจนั้น มันถูกปกปิด เราจึงไม่ค่อยรู้คุณธรรมของเขา เอาความดีของเขา อานุภาพของเขา ยิ่งทางโลกนั้นเขาก็เขาจะไม่ค่อยสนใจในสิ่งเหล่านี้ ก็จะสอนให้เราหาความสุขกับวัตถุบ้าง กับยกตำแหน่งอะไรบ้าง หรือกับการสรรเสริญ แต่สิ่งเหล่านี้จะให้ความสุขจริงๆไม่ได้ มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่เป็นคนเริ่มแรกที่สอนว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์หาได้และก็หาได้ด้วยการกระทำของตนเอง เพียงแต่ว่ามีคนอื่นมาบอกมา ชี้แนวทางให้เราทำ แต่ถ้าเราปฏิบัติตามที่ท่านบอกไว้ จะได้ถึงความสุขที่ไม่มีอะไรเหมือน ไม่มีอะไรที่ที่จะเทียบได้ และความเป็นความสุขที่ไม่มีโทษมันไม่ได้เบียดเบียนใครทั้งนั้น ไม่ได้เบียดเบียนเราไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นทางที่เราปฏิบัตินี่ท่านบอกว่างามในเบื้องต้นงามในท่ามกลาง งามในที่สุด ที่เราปฏิบัติศีลสมาธิภาวนามันก็เป็นสิ่งที่งามในตัว ไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้ เป็นสิ่งอะไรที่น่าอาย มีแต่สิ่งที่น่าภูมิใจเท่านั้นนะ มีทานมีศีลมีภาวนามีเมตตากรุณาสารพัดอย่างบารมีทั้งหลาย เป็นสิ่งที่น่าทำ และผลที่จะได้รับ ที่ท่านเรียกว่าวิมุตติ เป็นความสุขที่อยู่เหนือโลก ก็พ้นจากเหตุปัจจัยทั้งหลายไม่มีอะไรที่จะมาแตะต้องได้ ไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตาย เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์เราจะทำได้ที่จะถึงได้ แต่ใจมันถึงได้นะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นท่านไม่ได้ผูกขาดว่าเป็นศิษย์ของพระองค์องค์เดียว เราท่านไม่ได้บอกว่าท่านเป็นผู้วิเศษวิโสอะไรเกิดมามีคุณธรรมที่มนุษย์ทำไม่ได้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำได้นะนะทางของพระพุทธเจ้า เพียงแต่ว่าเราจะอบรมหรือไม่อบรมเท่านั้นนะ ถ้าเราอบรมแสดงว่าเราเคารพในจิตใจของเราเอง ทั้งเคารพในพระองค์ด้วย ในพระธรรมและพระสงฆ์ พระสงฆ์ในที่นี้หมายถึงพระอริยเจ้า ท่านที่ปฏิบัติตามก็ได้ถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าถึง แต่ที่เรียกว่าต้องเคารพในตัวเองเคารพในจิตใจของเราเอง มันต้องเคารพแบบสิ่งที่มีอันตรายด้วย คือจิตใจของเรามันมันจะสร้างความดีอย่างใหญ่หลวงได้แต่มันสร้างความชั่วได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องเคารพแบบระวัง คือใจของเรามันมันชอบหลอกลวงตัวเองชอบโกหกตัวเอง ชอบดัดความดีของตัวเองฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าฉันทำไม่ได้มีภาระอย่างนั้นมีภาระอย่างนี้ฉัน วาสนาน้อยบุญบารมีน้อยนั่นแหละทำลายตัวเอง ก็ตัวขี้เกียจมันก็จะมาอ้าง เพราะฉะนั้นต้องคอยระวังจิตใจของเรา ก็เหมือนลูกระเบิด ถ้าว่าไม่ได้ดูแลให้ดีมันจะ มันจะระเบิดเราเอาเลย ที่จริงลูกระเบิดมันมีประโยชน์นะ ถ้าว่าเราจะเปิดทางที่จะให้น้ำไหลที่ไม่เคยไม่เคยไหลไปบางทีก็ฝังวางฝังลูกระเบิดไว้ แต่สิ่งที่ขัดขวาง ถนนหนทางแล้วก็ระเบิดมันได้ เรียกว่ามันมีอำนาจอยู่ในตัวแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าอำนาจในตัวนั้นมันเราจะใช้ในทางที่ถูกหรือทางใช้ในทางที่ผิด ต้องคอยระวัง ดูให้ดีเลือกให้ดี ถ้าหากว่าเราเจริญคุณงามความดีในจิตใจของเรา มันจะลบล้างความชั่วภายในได้ เพราะฉะนั้นที่เรามาอบรมจิตใจของเราภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อจะให้ใจของเรารู้จักตัวเอง เกิดความสงบขึ้นมาเพราะสงบแล้วจะได้มองเห็น อะไรในจิตใจของเราเป็นสิ่งที่ดีอะไรที่ไม่ดี เราจะได้เทียบเคียงดูได้ มันจะได้เลือกให้ถูกต้อง เมื่อเราเลือกทางที่ถูกแล้วแล้วก็พยายามทำไปแล้วก็จะเกิดความเข้าใจมากเข้ามากเข้า ก็ปัญญาในทางพระพุทธศาสนานั้นท่านบอกว่ามีสามขั้น สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เราได้จากได้ยินได้ฟังหรือได้อ่านหนังสือ เรียกว่าเข้าใจในขั้นหนึ่ง จากนั้นจินตามยปัญญา สิ่งที่เราฟังแล้วเราคอยไตร่ตรองพิจารณาดูเทียบเหตุเทียบผล จนมันเกิดความเข้าใจขึ้นมา ว่าอะไรที่น่าจะจริงอะไรไม่น่าจะจริง ยังยังอยู่ในคำคำที่ว่าน่าจะ ยังไม่แน่นอนที่มันจะแน่นอนจริงๆก็ต้องเมื่อเราลงมือปฏิบัติ ให้เกิดมีขึ้นมาในตัวเองนั่นเรียกว่าภาวนามยปัญญา ซึ่งเมื่อเราภาวนาแล้ว สิ่งที่เราอ่านมาแล้วมันจะมีความความหมายมันลึกซึ้งกว่ากัน ลึกกว่ากันกว้างกว่ากัน เพราะเราเห็นกับตัว เห็นกับตา ว่าใจที่เป็นสมาธิใจที่มีสติมันมันทำอะไรได้ มันจะ แจ่มใสภายในแค่ไหน เพียงแต่อ่านหรือคิดมันไม่รู้ มันเดาได้แต่มันไม่รู้ แต่เมื่อเราทำให้มันมีขึ้นมาแล้วนะมันจะเป็นความจริงใจของเราก็จะอัศจรรย์ตัวเอง อย่างครูบาอาจารย์หลายองค์ เล่าให้ฟังว่า พอเกิดรู้แจ้งในธรรมแล้ว ก็อยากจะเข้ามากราบไหว้พระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ แบบสนิทใจเลย ทั้งนึกถึงคุณของท่านที่มีต่อเรา ที่อุตส่าห์แสวงหาโมกขธรรมและมาสอนโลกเราให้ปฏิบัติธรรมได้ ทั้งนึกถึงความอัศจรรย์ของธรรมที่ท่าน ท่านพบ ว่ามันเหลือมันเหนือโลกทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่จะเทียบได้ มันดีถึงขนาดนั้นและมันไม่มีโทษอะไรแม้แต่นิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นที่เราภาวนานี่เรียกว่า กราบพระพุทธเจ้าในตัวแล้วก็กราบความดีในตัวของเรา ความปรารถนาในตัวของเราที่ต้องการมีความสุขที่ไม่มีโทษ เป็นสิ่งที่น่ากราบน่าไหว้ ทั้งในพระองค์ด้วยทั้งในตัวเราด้วย เป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่ง